เอาละครับผมเมื่อความเดิมตอนที่แล้วนะครับ ที่เราจับกีก้าทิ้งเอาไว้นะครับผมก็มาต่อกันใน part นี้เลยนะครับ ผมจะทำการใส่เนื้อน่องให้มันเลย เพราะว่าค่าหิวมันลงมาพอสมควรแล้วนะครับผม เนื้อน่องใส่เข้าไป อ่ะเป็นไง ขึ้นไหม ขึ้นรัวๆครับผม Taming Effect ตอนนี้ยังอยู่ เก้าสิบเก้าจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ยังไม่ได้เลยอ่ะเนี่ย น่าจะใช้เวลาสักพักหนึ่งนะเนี่ย อีกไม่นานครับผม อีกนิดเดียวน่าจะจับได้ โอ้โห ตอนนี้จับได้แล้วนะครับ เมื่อกี้ผมก็อัดไว้ไม่ทันครับผม เรียบร้อยแล้วครับ กีก้าของเรา เลเวลที่จับได้นะครับ เป็น หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า หน้าตา โอ้โห เท่มากเลยครับผม ไม่น่าเชื่อ แต่กูโมโหต้องมึงฆ่าเมกาคอมปี้กูนี่แหละ เว้ยเอ้ย กูสาจับมาอย่างยากเย็น เอาเป็นว่าเดี๋ยวยังไงผมต้องกลับไปบ้านก่อนครับ แล้วเรามา craft ที่ขี่ให้มันกันดีกว่า เพื่อที่จะไปจับไดโนเสาร์ตัวต่อไปกันเลยนะครับผม เอาละครับผม ตอนนี้ก็กลับมาถึงบ้านแล้วนะครับ แล้วก็ใส่ที่ขี่ให้มันเรียบร้อยแล้ว ก็ขอบอกได้เลยว่าไอ้เจ้า กีก้านะครับ สายพันธุ์วานิล่านี่มี speed ที่ช้ามากๆ แล้วก็มี stamina ที่ห่วยแตกมากนะครับผม วิ่งแป๊บเดียวก็เหนื่อยแล้วนะ ไม่เหมือนสายพันธุ์ Overhaul ที่ผมจับไว้ใน part ก่อนนะครับ speed ช้ามากๆเลยทีเดียวครับผม เลือดของมันนะครับ จาก หนึ่งแสน กว่าๆที่เราจับกันไว้นะครับ เหลือแค่ สามหมื่นเก้าร้อยแปดสิบ คือค่าพลังโดยรวมแล้วมันลดหมดเลยนะครับ การอัพก็ได้น้อยด้วยครับผม อันนี้คือผมปรับคูณแล้วนะ ถ้าไม่คูณจะได้น้อยกว่านี้อีกครับ stamina ก็ขึ้นน้อยมากๆครับ สังเกตดูขึ้นหลักสิบเองนะ ไม่น่าเชื่อ โอ้โห ต้องอัด stamina กันรัวๆเลยครับ ตอนที่เราไปจับอะจับยากพอสมควร แต่ว่าเราเอามาเวลแล้วสายพันธุ์ Overhaul ดีกว่านะ ผมว่าสายพันธุ์ Overhaul ไม่มีที่ติเลยครับ ไม่ว่าจะเป็น speed stamina damage อัพแบบขึ้นกระจุยกระจายมากมายครับผม ตัวนี้ยังมีข้อเสียอยู่เยอะมาก speed ก็อัพไม่ค่อยได้ด้วยครับ ขึ้นทีละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เองนะครับ อันนี้คือเป็นการปรับแต่งแล้วนะ ถ้าใครเล่นในเซิร์ฟเวอร์ปกติ วานิล่านี่ขึ้นกันแบบว่าเป็นเต่าเลยอะ ไม่เทพเลยครับผมบอกได้เลย น่าจะเหมาะที่จะเป็นสายแท้งมากกว่าตัวเนี้ย เดี๋ยวลองอัพเลือดดูดีกว่าเลือดจะขึ้นเยอะไหม เลือดก็โอเคอยู่ครับ ขึ้นได้เยอะอยู่ ขึ้นได้เท่าไหร่อะตอนนี้ขึ้นมาเท่าไหร่สองแสนนะครับ สองพันสี่ร้อยห้าสิบสี่ โอ้โห แต่ว่า speed เพิ่มขึ้นมาด้วยครับ เวลาเราอัพ พวกเลเวลนะครับ การ speed พวกนี้มันก็จะคูณไปด้วยครับผมทำให้ speed ไวขึ้น โอเค speed เริ่มโอเคแล้วครับ นกนกจะเอาจะเอากระจุยโอ้โห โอเคเดี๋ยวเราไปเตรียมพร้อมแล้วก็ไปจับไดโนเสาร์กันเลยครับก็สำหรับใน part นี้นะครับตัวที่ผมจะจับนะครับก็คือฉลามน้ำแข็งนะครับผมซึ่งมันก็จะอยู่ในทะเลนี่แหละเหมือนฉลามทั่วไปนี่แหละครับผมแต่ว่าอาจจะหายากสักนิดนึง พวกสายพันธุ์ badass นะครับเราจะสังเกตได้ง่ายๆเลยมันจะคล้ายๆอัลฟานะครับมีขนาดที่ใหญ่กว่าแล้วก็มีลำแสงนะครับพวยพุ่งออกมาด้วย ไอขนาดนี้ผมไม่รู้คิดไปเองหรือเปล่านะแต่ผมคิดว่ามันน่าจะใหญ่กว่าครับ บินลงไปดูใกล้ๆก่อนครับ ถ้ามีแสงอ่ะใช่เลย ไม่มีเลยครับผม คิดว่ายังไงวันนี้ผมก็ต้องเจอมันแน่นอนครับ ถ้าเราบินเหนือน้ำนะครับเราสังเกตดีๆเรามองไปข้างล่างมันจะเจอคล้ายๆกับ เป็นสี่เหลี่ยมขาวๆนะครับมันจะเป็นถ้ำนะ บางครั้งเรามองบนนกเราจะมองเห็นนะครับ เนี่ยครับผมตรงนี้จะเป็นถ้ำใต้น้ำนะครับ เราจะสามารถสังเกตได้จากมุมมองด้านบน เฮ้ยเฮ้ยผมว่าตัวนั้นใช่แล้วครับผม ตัวใหญ่ครับแล้วก็มีลำแสงออร่าพุ่งออกมาด้วยครับ ตัวเลย เลเวลเท่าไหร่ ใช่เลยครับตัวนี้แหละที่ผมต้องการครับผมเลเวลสองร้อยห้าสิบแปด นี่แหละตัวนี้แหละ โอเคลงไปจับมันกันเลยดีกว่า อยู่น้ำตื้นๆอย่างนี้โอเคสบาย สามสิบซีซียิงถึงไหมอะ ไปล่อมันมาก่อนดีกว่า ตัวไหนวะตัวนี้ไม่ใช่ ตัวนี้ตัวธรรมดานี้ครับตัวนี้ครับผมโอ้โห เท่ครับเท่เท่ อลังการงานสร้างมากเฮ้ยมาดิดิ ตามมาตามมา ตามมาหรือเปล่า เดี๋ยวใช้ลูกดอกธรรมดายิงไปก่อนดีกว่ามันไม่ยอมตามมาครับ ไม่เป็นไร ยิงเรื่อยๆเดี๋ยวมึงก็หลับมา ไม่ตามกูมาไม่เป็นไร กูยิงไปเรื่อยๆเอาอย่างนี้สบายดิ ไม่ตามมาอย่างนี้สบาย เฮ้ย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 เดี๋ยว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  อ่ะกูอยู่ตรงนี้กูสบายแล้วกูสบายแล้วสามสิบซีซีต่อเลย นี่นี่ถึง ไม่รู้ว่าสามสิบซีซีมันยิงลงน้ำได้หรือเปล่า เห็นแต่น้ำกระเซ็นโดนหรือเปล่าไม่รู้ครับ สงสัยไม่โดนมั้ง จริงๆเลเวลสองร้อยกว่าๆไม่น่าจะหลับยากสำหรับฉลาม น่าจะไม่โดนครับ ไม่โดนมากกว่าลงไปยิงดีกว่าอ๋อมีสะดุ้งครับ ถ้าใช้ crossbow มีสะดุ้งแต่สามสิบซีซีเราไม่เห็นมันไงผมคิดว่าคงไม่โดน มาล่วงแล้วครับหลับแล้วครับผม โอ้โห ไม่ยากเท่าไหร่ แต่เราพิสูจน์ไม่ได้ว่าสามสิบซีซีโดนหรือไม่เดี๋ยวเรามาดู ค่าสลบมันดีกว่าว่าเท่าไหร่อุ้ยค่าสลบเป็นหมื่นเลยครับ ค่าสลบ หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อยสามสิบหก แสดงว่าเมื่อกี้สามสิบซีซีต้องโดนมันแน่นอนครับผม อุ้ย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 โดนอะไรวะ เดี๋ยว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 โอ้ฉลามสองตัว โอ้โหแทงอุ้ย ปังตาย โอ้โหโดนฉลามกัด เดี๋ยวยัดยาก่อน เดี๋ยวไม่ทันลงรัวๆเลยครับ ค่าสลบลงรัวๆเลย ยาสีเขียวมันจะขึ้นน้อยหน่อย ถ้าจะให้ดีต้องใช้ยาสีฟ้าครับ ยาสีฟ้าใช้ทีละขวดสบายๆแต่ถ้าเป็นยาเขียวเราต้องยัด หลายขวดนะ เฮ้ยตอนนี้เราโดนอะไรด้วยวะมันเหมือนมีธาตุอะไรขึ้นอ่ะ อ๋อเป็นธาตุจากไอตัวนี้ครับผม มันทำให้เลือดเราไม่ขึ้นครับเลือดผมแข็งอยู่ที่ สองพันสี่ร้อยห้าสิบแปด เลยครับผม จากที่เราโดนฉลามเมื่อกี้กัดนะ ค่าหิวมันลงช้ามากๆเลยครับเอาเป็นว่ายังไงเดี๋ยวมันหิวแล้วเรากลับมาเจอกันใหม่ดีกว่านะครับผม เอาละครับระหว่างที่เรารอไอ้หลามพังพานะครับเรามาเล่นไอ้จูเทียมกันดีกว่าครับผม ตัวนี้ไม่ต้องใช้ลูกกระสุนนะครับยิงได้เลยพังแล้วก็ทิ้งเลยครับผม ลองกับอะไรเดียนกไหม ยิงไม่โดนว่ะเฮ้ยโดนเว้ยโดนเว้ยอะไรวะเหมือนไม่โดนอ่ะแต่เสือกโดน ยังไงของมันวะปืนเนี้ยอ่ะยิงไปยิงไปยิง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 โอ้ยตายโอ้โห ใช้ได้ใช้ได้แต่ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ครับ ลักษณะพลังโจมตีมันจะคล้ายๆกับ Space X ก็แหละ คนที่โดนยิงก็จะโดนเดินช้าด้วยนะครับผม อันนี้ผมก็ลองเทสมาบ้างแล้วครับใกล้จะพังอยู่แล้ว ยิงรัวๆดูดิ แมมมอสจะตายไหม ตายเปล่า อุ้ยพังเลย <laughs> ไม่ตาย ซ่อมได้ป่าวะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ลองดูดิว่ามันซ่อมได้หรือเปล่า อ๋อมันซ่อมได้ครับผม ใช้ปุ๋ยกับ Space X Apex ไม่รู้หาจากไหนน่าจะเป็นพวก Apex นั่นแหละพวกไดโนเสาร์พันธุ์ Apex น่าจะให้มาครับผม สรุปเลยแมมมอสเมื่อกี้ไม่ตายครับ กระหน่ำจนหมดแม็กก็ไม่ตายไม่แรง สู้ปืน sniper ไฟนี่ก็ไม่ได้ครับแรงกว่าเยอะ ติดต้นไม้เลยตาย sniper ไฟอันนี้ขอบอกเลยว่ามันมากครับใครได้มารีบเอาไปใช้โดยด่วนเลยครับ มันสุดๆมีนกใครเนี่ยนกเราป่ะ เฮ้ยเหมือนจะเป็นนกเรานี่ เฮ้ยหมาป่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยเกือบไปแล้วดียิงทัน ทำไมนกเรามันบินขึ้นไปข้างบนทำไมวะเฮ้ยโอ้โห โดนลูกเดียวหนีเลยโอ้โหไฟลุกไฟท่วมเลยครับ มาดิมาดิมา เอาละครับผมได้เวลาที่จะใส่เนื้อน่องแล้วนะครับ ตอนนี้ค่าหิวลงมากแล้วครับผม ขึ้นรัวๆไหม ขึ้นทีละนิดครับแต่ขึ้นเรื่อยๆครับ taming แค่ แปดสิบแปดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับผม เลเวลบวกเป็นร้อยเลยครับ ไปได้แล้วครับผม ได้ไหม โอ้โหเหลือนิดเดียวจะเหลือไว้ทำไมเนี่ย โอเคได้แล้วครับโอ้โหสุดยอดน้องไอซ์ น้องไอซ์ของเราเรียบร้อยแล้วครับผม คิดชื่อออกแบบรวดเร็วทันใจมาก ไม่ต้องคิดชื่อนานตัวนี้ ใส่ที่ขี่กันเลย ตอนนี้ก็เตรียม ออกซิเจนมาทั้งหมดสามถังนะครับโอ้โหสีบนบกสวยมากครับ น้ำเงินคมเข้มอลังการงานสร้าง นกเราก็เอาไว้ตรงนี้ก่อนไม่น่าจะมีใครทำอะไรมันได้ พาร์ทสี่มาไว้แล้วกัน โอเค ลอง test ดูกันดีกว่าว่า stamina speed เป็นไงบ้าง stamina speed ดีสุดๆเลยครับ ว่ายเหมือนมันไม่ค่อยเหนื่อยด้วยครับปกติถ้าเป็นฉลามธรรมดาแป๊บเดียวมันก็เหนื่อยแล้วนะ แต่ตัวนี้สบายมากชิวๆแล้วก็ไวสุดๆเลยครับ เดี๋ยวหาเวลกับไอ้พวกที่อยู่ บนน้ำตื้นๆนี่แหละครับผมอ่าฉลาม ใครใหญ่กว่ากันเราใหญ่กว่านะครับผม อีโอ้ยพอกัดมีเสียงน้ำแข็งนะครับอีนี่มาโอ้โหมา มันกัดแรงเหมือนกันครับ ทำไมมันกัดแรงจังก็ไม่รู้ ตอนนี้เราน่าจะต้องอัพสักนิดหน่อย มีควันออกมาจากร่างกายของมันด้วยนะครับผม โอ้โหแต่ตอนนี้เราลำบากเลยครับทำไมมันกัดแรงขนาดนี้ผมไม่รู้ครับเพนดีกว่าโอ้โห กัดแรงสุดๆเลย น่าจะต้องเวลกับไอ้พวกโลมาก่อนแล้วครับ ฉลามแก๊งเมื่อกี้ไม่รู้เป็นฉลามสายพันธุ์ไหนครับ โอ้โหเลือดเราตั้งเจ็ดพันนะมันกัดลงรัวๆเลยอ่ะ อุ้ยตามมาอีก โอ้โห มันฉลามโคตรเยอะเลย คือเวลาเราอยู่ในน้ำเราก็มองไม่ค่อยชัดไงว่ามันเป็นสายพันธุ์อะไร คราวก่อนผมก็เจออัลฟามาแล้วทีนึงไง เวลกับไอ้พวกตัวเล็กๆไปก่อนพวกโลมาพวกนี้แหละ damage ของเราตอนนี้น้อยมากเลยครับกัดโลมาทีเดียวยังไม่ตายเลย จะหาตัวอะไรที่จะสู้กับ เราได้วะตอนเนี้ย อี กัดโลมาก็ไม่ตายว่ะ อุ้ย มา โอ้โหแม่งไอหลามกัดแรงว่ะแรงมากๆแรงมากๆ แสดงว่าสายพันธุ์น้ำแข็งนี่ไม่ได้เรื่องเลยครับ ห่วยแตกมากๆเลย ถ้าจะเอาตัวแรงๆต้องเป็นธาตุไฟแล้วครับ ตัวนี้น่าจะช่วยในส่วนของ stamina และความเร็ว ผมไม่สามารถจะเวลจากตัวอะไรได้เลยอ่ะ เพราะว่าไอ้ตัวพวกนี้มันกัด ทีเดียวไม่ตายไง แต่เลือดมันก็รีเร็วนะ อ่ะกัดถ้ากัดโลมาได้สักตัวหนึ่งเดี๋ยว up damage รัวๆเลย อ่าไม่มีไอ้หลามแล้วโอเค ทำไมกัดไม่ตายวะ แรงกัดมันไม่ทำให้ตายเหรอหรือยังไง ไม่เข้าใจเหมือนกันครับว่าทำไมกัดไม่ตายเฮ้ยไอ้หลาม รอบนี้มากี่ตัวเนี่ยสู้ได้ป่าวะ เฮ้ย level up ขั้นหนึ่งแล้วเว้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ่ามึงดูดิโอ้โห ต้อง up เวลก่อนเนี่ยไม่งั้นสู้ใครไม่ได้เลยครับ พอ damage อยู่ที่ หนึ่งพัน โอเคเลยกัดตายเลยครับผม damage ชุดแรกไม่สามารถทำอะไรใครได้เลยครับ เน้น damage ก่อนเลยครับ เลือดโอ้เลือดไปรัวๆแล้วครับไปเท่าไหร่แล้วไป ห้าแสนสี่หมื่นห้าพัน แล้วครับ stamina ไม่ต้อง น้ำหนัก สองพัน โอเค speed เอาไว้ที่ สองร้อยก่อน อ่าเป็นไงบ้างไวขึ้นไหม เออเท่านี้กำลังดีโอ้โหนี่มันไวพอๆกับโลมาเลยเนี่ยไวกว่าโลมาอีกตอนนี้ ลงล่างกันเลยดีกว่าครับข้างล่างมีตัวอะไรวะ มีปลาหัวหินครับแล้วก็มีโมซาซอเนสซี่ โอ้โหเข้ามาแล้วครับผมมา เข้ามาโอ้โหเลเวลโคตรเยอะ โหดขึ้นแล้วครับผม มาตาย โหดขึ้นแล้วโหดขึ้นแล้วเข้ามาเลยเข้ามาเลยเอออย่างนี้ค่อยมันหน่อย ไม่เหมือนเมื่อกี้ตอนนี้เราโหดขึ้นเยอะแล้ว ขอแค่ได้ up up แป๊บเดียวก็เก่งแล้วครับนี่นี่มา สายพันธุ์น้ำแข็งเว้ยมึงกูจะกัดพวกมึงให้แข็งให้ตายสลายไปหมดเลย ตายหมด เรียบร้อยโอ้ยปลาหัวหินนี่อึดว่ะ กัดทีเดียวไม่ตาย ใครอยากจะให้มันโหดก็ไปจับสายไฟนะครับสายไฟจะเป็นสายที่ damage แรงที่สุดแล้วจะเอาเหรอ แต่ตัวนี้มันจะมี speed ที่ค่อนข้างดี วนก่อนวนก่อนกัดมัน แม่งทำไมกัดมันไม่โดนวะอือ อือ โอ้โหมึงจะอึดไปไหนวะกัดหลายทีมากครับ damage เป็นเพียงตัวเลขจริงๆครับสำหรับอันนี้เอ้ยนี่ตัวอะไรเนี่ย angler สีน้ำเงิน มามา กัดแม่งไม่โดนวะมา เดี๋ยวหน่อยเดี๋ยวหน่อยมามา มาดิมา ตาย ขึ้นบกบ้างอัพอะไรดีตอนนี้ damage ดีกว่ามั้ง ทุกอย่างโอเคแล้วครับเหลือแต่ damage damage ขึ้นหลักหมื่นเลยครับผม ตอนนี้เลเวลตันแล้วนะครับลงมาข้างล่างแป๊บเดียวเลเวลตันเลยครับผม ไม่น่าเชื่อ speed ผมไม่ต้องการแล้วผมขอ damage เลยแล้วกันแล้วก็ เอาเป็นเลือดไป เลือดได้เท่าไหร่ เลือดได้หนึ่งล้านแล้วนะครับหนึ่งล้านหนึ่งหมื่นหกพันหนึ่งร้อยสามสิบเก้าโอ้โห แต่ค่า stat มัน up ได้อลังการงานสร้างมาก อีนี่ ตัวนี้อะไรตัวนี้อะไร ตัวนี้น่าจะเป็นปลาหัวหิน เอ้ยตายทีเดียวตาย ตอนนี้น่าจะทีเดียวตายหมดแล้วมั้ง ข้างล่างนี่อะไรเนสซี่เนสซี่เนสซี่เข้ามาเลยทีเดียวดับ โมซาซอโมซาซอตายโอ้โห ไอหมวกอัลฟาที่ผมใส่อยู่นี่สามารถที่จะทำให้เรามองเห็นใต้น้ำชัดด้วยนะครับผมเฮ้ยตัวอะไรวะตาย angler angler แม่งมาเพียบเลย เข้ามา เข้ามาตายหมด ตายหมด แล้วก็รู้สึกเวลาเราขี่อยู่บนไดโนเสาร์เราจะ ออกซิเจนไม่ลดด้วยนะสำหรับชุดเกราะตัวนี้ครับ แต่ถ้าลงข้างล่างมันก็ลดนะ ลุยต่อ บูต่อเลยบูต่อเลยตาย ตอนนี้กัดตัวละทีหมดเลยครับ เมกาฉลามวันนี้ไม่เจอมีไหมเมกาฉลามเฮ้ย เจอ apex apex เนสซี่สีขาวพองเข้ามาเลย ทีเดียวไหมทีเดียวตายครับเลเวลสามร้อยยี่สิบสี่ อุ้ย มาเยอะแยะมากมาย ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมไดโนเสาร์ในน้ำของผมมันเยอะแยะมากมายอะไรขนาดนี้ โอ้โหดู angler มาเป็นสิบอะ มาจากไหนกันวะเนี่ย มากี่ตัวกูก็สู้มึงหมดเข้ามาเลย เข้ามา เฮ้ยเราโดนพิษจากตัวอะไรวะ ได้เป็นแมงป่องทะเล มา มาดิมาตายโอ้ยโดนลุม มาอีกแล้วโอ้โห เยอะแยะมากมายอุ้ยโมซาซออีกอู้มา มา โอ้มีทั้งโมซาซอเนสซี่หมดยังวะ ทำไมมันมาไม่หมดเลยอะ angler มาอีกแล้ว angler ตาย แต่มาเยอะๆอย่างนี้ละดีมันสะใจเจอเนสซี่อีกแล้วครับ angler ตายไปก่อนเลยอุ้ยมองไม่เห็นมองไม่เห็นแต่เนสซี่ตายไปแล้วเลเวลเจ็ดร้อยแปดสิบแปด ไอ้หลามไอ้หลามไอ้หลามจะเอาเหรอมา อุ้ยเนสซี่เนสซี่มาจากไหน ตายไปดิมึงตายไป เมกาเมกาโลดอน ยังไม่เห็น ยังไม่เห็นเลย โอ้ยตัวอะไรวะ อุ้ยกองทัพเนสซี่กับโมซาซอโอ้โห อาละวาดเยอะแยะมากมายไก่กองมาเยอะมาก สุดๆ มันเป็นอะไรที่แบบว่าเยอะสุดๆเลยครับ อุ้ยเนสซี่เนสซี่เนสซี่อุ้ยเมกามาแล้วครับเมกาเมกาโลดอน มาโอ้โหเกาะแตก แม่งโดนกูด้วยโอ้โหตายโอ้ย damage มหาศาล กัดไม่กี่ทีเองครับเมกาเมกาโลดอนตายไปเลยโอ้โหโหดมาก ตอนแรกๆมาอาจจะกระจอกหน่อยแต่พออัพแล้วก็โหดพอสมควรนะครับ ได้ของอะไรมาบ้างเอ่ย เดี๋ยวลงไปดูดีกว่าในตัวฉลามไม่มีอะไรเลยครับ อ๋อนี่ไงครับของอยู่ในตัวมันครับผมมี Sniper Rifle Explosive ระดับ Journeyman แล้วก็มีเนื้อพันธุ์พิเศษ เอามา แล้วก็มี ซี โฟร์ ครับ เป็นรีโมท มาสักอันหนึ่งก็ได้แล้วก็ที่ขี่ฉลามอย่างดี หมวกอย่างดีเยอะแยะมากมายเป็น Journeyman ก็มีครับ Ascendant ก็มี โอ้โหอลังการเอาไม้หมดเลยไอ้พวกนี้ไม่เอา โอเค ไอ้หลามเราอยู่ไหนเนี่ย อ่ามีที่เขียนใหม่แล้วไอ้หนู จะใส่ให้ ได้มาเมื่อกี้สดสดร้อนๆ เอาไปเลย armor บวกสิบเลยทีเดียว ลุยต่อ ด้านนี้เห็นตัวอะไรแวบๆปลาหัวหินไม่ใช่เหรอวะ อุ้ยโมซาซอข้างบน โมซาซออุ้ยดีอุ้ยไม่โดนว่ะตายโอ้โหทำไมกัดมันไม่โดนวะ หรือว่าโดนแล้วไม่ตายอุ้ย โอ้ยนั่นแหละว่าแล้วทำไมสองที ทีแรกไม่ตายครับ อุ้ยตายเนสซี่ เวลร้อยกว่าๆนี่ทีเดียว อุ้ยมาอีกตัวหนึ่งครับ เมกาเมกาโลดอนโอ้โหทำไมมาเยอะจังวะเยอะมากเยอะมากตัวนี้เป็นฉลามขาวอู้ชิบหายพอลงไปแล้วโอ้โห พอลงจากไอ้หลามแล้วออกซิเจนหมดเลยครับ เดี๋ยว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  ใส่ออกซิเจนก่อน แพ้กูไปก่อนเลยกูหายใจไม่ออกเดี๋ยวเดี๋ยวกูจะตายอยู่แล้ว เลือดกูลงรัวๆโอ้โหทัน ทันพอดี เดี๋ยวไป ตอนนี้ไอ้หลามเราหนักเลย ตัวไหนว่าเมกาตัวนี้วะ เดี๋ยวทิ้งของก่อนตอนนี้หนักมากๆ ทิ้งของรัวๆทิ้งของรัวๆเฮ้ยเฮ้ยมาเต็มเลย เฮ้ยทำไมเรากัดไม่ได้วะ เดี๋ยวหนีก่อนครับตอนนี้เกิดอะไรขึ้นไม่รู้ผมกัดไม่ได้ กัดได้ยังไม่รู้ลองดูดิโอ้โหยังกัดไม่ได้เลยเกิดอะไรขึ้นไม่รู้อ่ะ พักก่อนเดี๋ยวค่อยลงมา เดี๋ยวต้องลงไปดูของว่าได้อะไรมาบ้าง พักก่อน อ๋อตอนนี้เราอยู่ในบริเวณเกาะคาโน่พอดีนี่ เลือดไอ้หลามเรา เหลือเก้าแสนกว่านะครับจากหนึ่งล้าน ยังลงเรื่อยๆน่าจะเป็น พิษของเมกาเมกาโลดอนนะครับผม ลงไปลุยข้างล่างต่อเลย จะไปดูของไงว่า ได้อะไรบ้าง น่าจะเป็นตัวนี้แหละ มีอะไรบ้างวะ มีของเหมือนเหมือนเดิมเลยครับอันนี้จะเป็นในส่วนของชุดเกราะ ส่วนอื่นนะ โอเคไม่เอาอะไรแล้วครับที่ขี่มา เรียบร้อย ขึ้นบนกันดีกว่าน้องไอซ์ อ่ากัดได้แล้ว เมื่อกี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันทำไมมันกัดไม่ได้ น่าจะเพียงพอแล้วนะครับสำหรับวันนี้ โอ้โหแล้วมา ลงตรงนี้เลยเหรอเนี่ยนี่มันโอ้โหแดนอสรพิษชัดๆหนีก่อนหนีก่อน หนีก่อนเว้ยหนีก่อนเว้ยเฮ้ยติดติดติด เดี๋ยวไปพักทางด้านนู้นดีกว่าเกือบตายเลยนะครับ ไม่รู้ว่าเกือบตายเพราะออกซิเจนหมดหรือว่าโดนเมกาเมกาโลดอนกัด ไม่แน่ใจเหมือนกัน เดี๋ยวค่อยไปย้อนดู งั้นเอาเป็นว่าไงใน part นี้เราจบกันเพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะครับผมสำหรับใครที่ชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับผมสวัสดีครับ